ลุกทำไม สิพาไปเที่ยว
ลุกแล้วลุกแล้ว
โอ้ยนอนมวนแห้งจนบ่อยากลุกพี่น้อง
อาบน้ำให้เนาะเอา ลุก
ฮะ
ลุกว่ะ
<laughs> มวนพ่อคัดขี้ไข่ให้มวนบ่อยากลุกเลยเอ้า
เออ
คัดขี้ไข่ให้มวนเด้มีแห้ง
นี่แห้ง ขัดไปไปงานสร้างงามๆอย่างงามๆลุกขึ้น ฮึดฮึดโอ้ยดักดัก เอ้า
สิได้หาเลาะบ่มื้อนี้
ลุกขึ้น
สิบ่นอนเอ็ดเป็ดอยู่นี่ติ
โอ้ย ไม่ลุกให้เลย
นอนต่ออีกแล้วพี่น้อง เอา
ลุกขึ้นมา
นอน บ่ไปแล้วเด้อ
เขาแก้ไหนเลย
มวนแห้งดีพออาบน้ำให้
ลุกเลยลุกเลย
สิไปบ่นี่สิไปเที่ยวบ่นี่หื
ไปเที่ยวปะ
สิไปหาเลาะบ่ มวนแห้งพี่น้อง บ่อยากหอนลุก
อุ้ยโกนอีกจะหัก ลุกเนื้อทำ เอ้า
ไปบ่
ลุก
เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุกบ่ได้เอารถแมคโครมาดึงออกบ่บ่ลุกนอนต่อเลย
ลุกขึ้นเอ้ย
สิไปบ่
ไปลุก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 
ไปให้นอนอยู่นี่ล่ะบ่ต้องไปดอก ไปเฮาไปหาเลาะ
ลุกขึ้น อืม
นอนมวนโผดพี่น้องเอ้ย
ลุกขึ้นเฮ้ย
<laughs> บ่อยากลุกบ่อยากลุกพอ
เออ
โอ้ย บ่จักอันนี้หยังเถอะเนาะ หวงตังตังกับเฮารถเพิ่น ตังเอ้ยอยากไปหาตังแล้วพี่น้อง ไปแล้ว เป็นจังไดล่ะคนเจงนักกีฬา นักกีฬาเลยต้องผูกไว้ค่ะพี่น้อง นักกีฬานักวิ่งนะคะ เอาเบิ่งโอ้ยผู้ใดมาของอยู่นี่เบิ่งเบิ่ง นั่นออกบ่ได้แล้ว <laughs> เอาเบิ่งยับออกเบิ่ง ยับไปแม่เสียออกให้ หืมท้องหยัง ท้องก็อยากไป นักกีฬานักเรียนค่ะนี่คุณนาย เรียนใส่รถ เลยถือจับ นักกีฬาทีมชาตินะคะ คุณนายมีตัง ฮะ
แกองค์นั่นนะ
นั่นออกบ่ได้แล้ว มึงมึงมึง เดี๋ยวเดี๋ยว ไป อืม อยากหาเลาะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถามพ่อก่อน อยากไปเนาะ อยากไปแล้วค่ำแล้ว เออพี่น้องเอ้ยดำเมียง พี่มาพี่ เดินออกกำลังกายนะคะแม่แม่ ไป ใส่ละเพชรหน่อย เพชรหน่อยไปนะเขาบ่ <laughs> ขาหัก แล่นสามขา ก็ยังสู้อยู่ บ่ให้ไปก็อยากไป จำเป็นต้องเอาไปน้ำค่ะพี่น้อง ค่ำแล้ว พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ อาบน้ำเป็นชั่วโมง
มันน้ำเนาะ
กลัวสิแล้ว
มันน้ำ
ออกกำลังกายค่ะ
ชีวิตฉันมีแต่หมานำ
ต้องได้ดึงตังไว้ สิไปเร็วโพน ไปบ่ทัน
มามามาพอพอ
เออ ทางหน้าบ่แม่นเจถังเด้อเจถังไปแล้ว
เออเออ เฮ็ดบัดนี้ ไอ้ข้าวไอ้ข้าว พี่ข้าว
<laughs> พี่ข้าว สาวท้องท้องกวาวติโอ้ย
อืมถ้าต้องกวาวพี่ข้าว
<laughs> เนี่ย ข้างหน้านะคะ บ่แม่นเจถัง
อ่ามา พี่ข้าว
ย่านบ่
ดำคือคือกันตัวละ
ดำดำคือกันเลย ไปสัมผัสก็ไปอย่างล่ะดำดำ
ที่ข้าวท้องเปล่า
นี่นะคะ สองเชือก <laughs> เออสองเชือกอยู่ข้างทางเด้อ
เห็นว่า
เห็นบ่เด็กน้อย
เออ อ่าเดินเล่นครับครูครูมาเดินเล่นด้วยกันครับ
เห็นแล้วย่างเห็นแล้วย่างนี่สองเชือกนี่ <laughs> ย่านบ่อุ้มย่านบ่ เออเห็นบ่นี่เห็นบ่ <laughs> ตัวดำดำคือกันนี่เห็นบ่ หูพึ่งแล้วพี่น้อง
ไปไปนั่งเล่น เวลาเป็นไง
เวลาเป็นอะไร อ๋อ
นี่ไหล ทุกคนน้ำมูก
หาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไหลน้ำมูกไหลเป็นหวัดนะแวะเล่นแต่แต่เช้ากันวะ
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ไป ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นอยู่นี่แหละเด้อเพชร ขาหัก โอ้ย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 ตึกขาหลังอุ่ม
กินเข้าไปกินเข้าไป
กำลังกายนะคะ เฮ้ยเฮ้ย
นะ ดูสายยางก่อน
<laughs> จูงทั้งช้างทั้งหมา
แม่น
พาหมาออกกำลังกาย <laughs> ตัวเนาะจูงหมาเนาะไม่ได้จูงกุมบุญ เอ้ย
มาถึงคน
หมาหมาจูงคนมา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 
เออเออ มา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 เข้าไปยังไงท่อเออ เออ ออกมา พูดคนคือกันวะเลย
แล้วห้องใส่กัน
ต้องคือกันมาละ
เขาหูจักกันละตะกี้เฮา
พวกกันกันเลยนะ
ตะกี้เฮาบัดนี้ห้องใส่กันแล้ว
เออ คือกันเอาพวกกันกันนะ
บ่กัดแล้ว เศร้าละชินละเด้ เห็นยางมาดู
ข้างบน เอาจะไปน้ำเขานะ กินน้ำเขาเถอะ
หูจักกันเนาะมาดูเลยหูจักกัน <laughs> เนี่ย ยังบ่ทันแล้ว เพชรเอ้ย เบิ่งไปหยอกเขา ขา ขาแล่นเทะแรกเก็บอยู่บัดแล่นไปแล่นมาเศร้าเก็บล่ะ ยกไปพร้อมกันล่ะ
เล่น
โอ้เขาปลูกผักตัวนี้
ผักสวนครัว
อืม
เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้วไปไป
ไปไปอย่าลัดกันอย่าลัดกัน
ธรรมชาติดีรักกัน รักกัน ตั้งกับไปวัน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 
<laughs> อย่างเร็วให้
มามา อืม มามา มา มาเออไปหาเตะยังกระพาน
<laughs> หาเตะปลาหญ้าเพิ่นข้างทาง
โอ้
เออ
หอม
จังบ่
หอมค่ะ
ตดลูกสาวดมเมา
แม่ มา ไปเบาๆ
<laughs> ย่างเร็วขนาด บินไปเลย
มาเลยลงนี่เดี๋ยวปะทำหน่อย
เออเอาแวนนี่แหละเฮา
มาลามาพี่มาพี่
ได้เมื่อบ้าน
เอาลงนี่เพชร
ไปเลย เน่เน่ต้นอันนั้นเพิ่น
เออกระเจียวกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเพิ่น
โอ้ยโอ้ยตัง
<laughs> ไว้แล้วปลาสิแตกอีก
มามามาโอ้ยอยาก มา
ก็ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ